สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Exit นะคะพบกันในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยแหมมีเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวที่จะพูดคุยกันนะคะแน่นอนอย่างที่เราทราบกันว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีการเมืองก็ดูจะย่ำแย่นะคะหลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกลไปเป็นที่เรียบร้อยแม้จะเกิดพรรคประชาชนค่ะแต่ก็ยังคงมี feedback มีกระแสจากทางต่างประเทศซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่านี่คือวิกฤตที่เกิดขึ้นกับทางเมืองไทยในสายตาของชาวโลกเนี่ยเขามองเรายังไงอีกเรื่องนึงค่ะพูดสวยหรู Entertainment Complex ดูดีดูเหมือนว่ามีโรงแรมมีโรงหนังมีสารพัดสารพันนะคะแต่สิ่งที่อยู่ในนั้นคือคาสิโนหรือว่าบ่อน ตรงนี้ตกลงมันดีหรือไม่ดียังไงเพราะดูเหมือนว่ารัฐบาลพยายามที่จะเดินหน้าแต่ก็มีกระแสต้านทั้งจากภายในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะอย่างพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาประกาศเลยว่าจะไม่รับร่างถ้ามีเรื่องเหล่านี้อยู่ 1 2 3 4 เดี๋ยวค่อยมาลงในรายละเอียดกันนะคะรวมไปถึงฝ่ายค้านก็ไม่ต้องพูดถึงเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ววันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะจากทางท่านเกียรติสิทธิอมรและร่วมพูดคุยกันกับทางท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับพี่
ฝ่ายค้านไม่มีแล้วนี่ก็ต้องอาศัยคุณเกียรติแล้วล่ะ
อ๋อ
ฝ่ายค้านตอนนี้บอกอาศัยฝ่ายค้านเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้ว่าจะเหลือรอดกี่คนนะเนี่ย
ผมไม่ใช่ฝ่ายค้านนะพี่
ใช่ฮะ
ผมเป็นฝ่ายประเทศไทยเอาประเทศไทยก่อน
เออ
ไม่เราไม่ได้ค้านทุกเรื่อง
เออเออ
นะฮะ ค้านในสิ่งที่ไม่ถูกกับประเทศเท่านั้นเอง
อืมอืม
เพราะวันนี้ถ้าดูเนี่ยฝ่ายค้านเอาละ พรรคที่ทางท่านพูดว่าไม่มีอยู่แล้วก็คือวันนี้เปลี่ยนเป็นประชาชนเนี่ยนะคะ
ครับ
วันนี้เห็นคุณโรมก็บอกว่าอุ๊ยได้ข่าวมาว่าเขาแบ่งอะไรกันแล้วอ่ะเรื่องใบอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะส่วนประชาธิปัตย์ก็ออกมาแถลงการในนามพรรคว่าไม่เห็นด้วย
ครับ
ไม่รับร่างแต่หนุนเว็บพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมาย
ครับ
นี่คือท่าทีจากพรรคประชาธิปัตย์
ก็ ผิดทุกรายการ <laughs> คืออย่างนี้ฮะมันต้องกลับไปดูครับว่าไอ้ประเทศที่เขาผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง ไม่มีใครเคยพูดเลยนะฮะ ผมมีรายงานของกรรมาธิการ ของสภาทั้งฉบับเลยนะฮะ
เออ สภาไทยนะ
ที่เพิ่งรับกันไปก่อนหน้านี้
สภาไทยฮะ มัน ชุดที่แล้ว นะครับอยากตั้งตั้งแต่ชุดที่แล้วละ นะครับแล้วก็เป็นสารตั้งต้นสำหรับชุดนี้ไง
อืม
นะก็คุยกันตลอดยาวนานมากนะครับแล้วก็ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่ารู้ทั้งรู้ว่ามีมันเป็นอบายมุขนะเราเป็นเมืองพุทธ มีผลกระทบทางสังคม มีผลกระทบทางอาชญากรรม แต่ในรายงานก็บอกเพียงแต่ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ฝั่งคุณไหมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหามาตรการ
อืม
ป้องกัน
อ้าว
ซึ่งมันเหลือเชื่อมากนะครับ
อ่า
ทีนี้ผมเองเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ตั้งแต่ จุดประกายกันตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยที่ผมทำเรื่อง ปัญหาเรื่อง หวยออนไลน์แล้ว
อืม
อืม
จำได้ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยที่เราจะเพิ่มเกมของหวยออนไลน์
จำได้ครับ
อ่าไอ้สองตัวสามตัว
ที่ศาลพบ จับแล้วก็ที่ศาลบอกว่าผิดนะ
อืม
ผิดพรบ
ที่เอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดิน
ที่อ้างว่าเอาหวยใต้ดินมาบนดิน
หมอจะซื้อเครื่องแล้วนะ
นะครับอ้าง
อ๋อไอ้เครื่องลอตโต้
นะครับ แล้วซื้อเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มเกมแล้วมันผิดพรบกองสลาก
อือฮึ
ตอนนั้นเองเนี่ยผมเป็นคนเจรจากับบริษัท ไม่ให้เขาฟ้องประเทศไทย
อ๋อ
เพราะตอนนั้นถ้าดูตามเนื้อหาของสัญญาเนี่ยเราไปสั่งซื้อเครื่อง
ครับ
เขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่อง จะเพิ่มเกมไม่เพิ่มเกมพรบกองสลากเขาไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
อ่า
แต่คนอยากซื้อนะคนจัดซื้อจัดจ้างนะอยากซื้อเครื่อง
อ
ก็ไปซื้อเครื่องมาเยอะแยะไปหมด
ืม
อ้าว
ทั้งที่มันยังไม่
นะครับ ยังไม่ลงตัวอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
ผมเป็นคนเจรจาจน เขาบอกว่าไม่ ฟ้องร้องประเทศไทย
อืม
แต่รัฐบาลต่อมาฟ้องนะ
อ้าว
อ๋อ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เอานี้กลับมาตรงนั้นว่า ณจุดนั้นเองผมก็เลยลงลึกเลยฮะ ไปศึกษา
อืม
เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ออสเตรเลีย เกิดอะไรขึ้นบ้างที่อเมริกาเอง
อืม
ในยุโรปมีหลายประเทศมาก รวมทั้งอังกฤษด้วย ซึ่งมีพนันได้ถูกต้องหมดเลยใช่ไหมฮะพนันบอลก็ได้
อืมโอ้
มีที่รับพนันทุกประเภทนะครับ
ได้หมด แลดโบรก ดังมาก
และแลดบรูคนะฮะแล้วในที่สุดเขาก็ถามว่ามันมีผลกระทบยังไงทางสังคมบ้าง
อ่าเธอ
ทุกประเทศนะครับ ทุกประเทศที่มีบ่อนถูกกฎหมายเนี่ยข้อแรกก็คือว่าที่คิดว่าใต้ดินจะไม่มี ทุกอย่างจะมาอยู่บนดินไม่จริงเลย
ค่ะ อืม
ใต้ดินยังอยู่ครบ
อืม
แล้วบนดินกลายเป็นคนกลุ่มใหม่ไปเล่น
อ๋
อืม
ไม่ใช่กลุ่มเดิม
อ
ไม่ใช่กลุ่มเล่นใต้ดินนะ กลุ่มใหม่เลยฮะที่ไปเล่นเพราะมันถูกกฎหมายและอยู่ใกล้บ้าน
อืม
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันที่สองก็คือว่าในประเทศอังกฤษเนี่ย เด็กอายุ 17 ตอนนี้ติดการพนันแล้ว
อ๋อ
แล้วมันพนันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ onsite และออนไลน์
อ๋อ
เจอทั้งคู่
อืม
นะครับ แล้วจะบอกว่าไม่เป็นปัญหาเนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับ ในออสเตรเลียเองพบปัญหาเดียวกัน ในอเมริกาเองพบปัญหาเดียวกัน พบว่าอาชญากรรมเพิ่มขึ้น ต้องเพิ่มงบประมาณและเพิ่มจำนวนบุคลากรด้าน
อืม
ความมั่นคงนะฮะ เพิ่มตำรวจ
อืม
เพราะอาชญากรรมเพิ่ม
อืม
นะครับ แล้วก็อัตราการ สูญเสียบ้าน เพราะจ่ายต่อไม่ไหว เพราะไปติดพนันเนี่ย
อืม
ในรัศมี 10 ไมล์ก็คือประมาณ 16 กิโลเมตร รอบๆบ่อนเนี่ย สูงขึ้น
อื
ทุกประเทศ
ม
นะครับ มันตรงนี้เองเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วก็กลับไปดูซิว่ามันปัญหามันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วเป้าหมายคืออะไรนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นทุกรายงานนะในทุกข้อเสนอนะ อ้างว่ามันผิดกฎหมายก็ทำให้ถูกซะ
เออ
เหมือนทำนองว่าก็มันมีอยู่แล้ว
ไอ้คำนี้คุณนะ ถ้ากฎหมายไม่อะไรก็แก้กฎหมาย
อา
คนไม่ดีก็เอาคนออกถึงได้เด้งกันที่ผายนะ
แต่เรื่องนี้ในเรื่องนี้ชัดเจนที่สุดจากประสบการณ์ของทุกประเทศ นะครับ ก็คือว่ามัน ที่บอกว่าไอ้ใต้ดินจะหมดไปไม่จริงเลย
อืม
พิสูจน์แล้วไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องไปพิสูจน์ใหม่ไม่ต้องบอกเออนี่ประเทศไทยขอลอง
อืม
ไม่ต้องฮะ
อืม
เพราะทุกคนที่ลองพบปัญหาเดียวกันล่าสุดที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเริ่มกังวลนะ
อืม
สิงคโปร์นี่มีข้อจำกัดและประเทศเล็กคุมง่าย
อืม
อืม
นะครับแต่เริ่มกังวลแล้ว
อืม
เอ๊ะปัญหาของคนที่เข้าไปเล่นแล้วสูญเสียไปเนี่ย แล้วไม่ได้มีเงินเยอะปานกลาง
อืม
นะถึงแม้คิดเงินแพงกว่าจะเข้าไปได้
อืม
ก็ปรากฏว่ามีปัญหาสังคมตามมา
อืม
ที่เคยคิดว่าโอ้โหมันจะทำให้เศรษฐกิจมันตูมตามไม่จริงเลยฮะ
อืม
มันกลายเป็นเศรษฐกิจของ เจ้าของบ่อนมั้ง
อ
เออ
นะครับ
ืม
เออ
แล้วที่บอกว่าจะจ้างงานเพิ่มเนี่ยผมงงมากฮะไอ้คนที่อ้างว่าจะจ้างงานเพิ่มแล้วมันดีสำหรับประเทศไทยทั้งที่ประเทศเราเนี่ย ต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาติ
อืม
เออ
5 ล้านคนแล้ว
อ่า
อืม
นะฮะแล้วนอกระบบยังไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ มันเยอะมาก
อืม
แล้วนึกเหรอครับว่าไอ้งานที่มันจะเพิ่มจากตรงนี้มันจะกลายเป็น
ของคนไทย
งานสำหรับคนไทย
อืม
ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ที่บอกว่าเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูจะอะไรอย่างเงี้ย ใกล้ๆพื้นที่มั้ง ถ้าประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้ามีอาชญากรรมเพิ่มที่ลุกลามไปก็ ตัวใครตัวมัน
อืม
นะครับมันตรงนี้เองผมคิดว่า
อืม
ทุกองค์กรที่เป็นห่วงเป็นใยประเทศเนี่ย
อืม
ต่างออกมาหมดแล้วนะฮะมันมีกลุ่ม NGO ที่ประชุมกันแล้วบอกให้อย่าทำเลยเพราะมีปัญหามากมายเนี่ยก็กลับกลายเป็นไม่รู้ว่าเหมือนกับฟังแล้วไม่ได้ยิน
อืม
อืม
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะคะ
นะฮะ
คือถ้าเราไปดูแหล่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยชอบที่จะมายกตัวอย่างเช่นพัทยาหรือว่าภูเก็ตที่ถูกมองว่าแหมก็มีแหล่งเป็นแหล่งอบายมุขทั้งปวงอะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคำถามก็คือ ถ้าเราพูดว่ามันเหมือนมันจะนำมาสู่ความเสื่อมหรืออาชญากรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นมันจะต่างยังไงกับที่อาจจะมีอยู่แล้วณทุกวันนี้อะค่ะ
คงไม่ต่างนะแต่ทำให้แย่ลง
อืม
อืม
แล้วทำไมเรามีนโยบายที่จะเพิ่มอาชญากรรมครับ
เออ
อืม
เราถามลดข้ออ้างทั้งหมดคือมันดีสำหรับเศรษฐกิจ แล้วใต้ดินจะขึ้นมาหมด มันไม่จริงทั้งคู่ไง
อืม
อือฮึ
นะฮะ ประเทศที่แม้กระทั่งในออสเตรเลียเองเนี่ยซึ่งมีกฎหมายค่อนข้างเข้มนะ
ครับ
กลับกลายเป็นที่ที่ฟอกเงินกันเยอะมากเลยนะฮะ
อืม
ดังมากเนี่ยเบิร์สวูดอะไรเนี่ย
นักทั้งหลาย ที่เพิร์ธที่อะไรมีหมดฮะ
เพิร์ธนะ ฮะ
นะฮะ มีหลายหลายที่กลับกลายเป็นที่ฟอกเงินนะครับฟอกยังไงฮะ
อืม
อืม
พี่ทราบไหม
เอาคุณเกียรติบอกก่อน ผมก็คือเข้าไปแล้วก็แลกชิป
ผมไม่เคยฟอกนะ
ไม่ต้องเล่นเลยแล้วเอาเงินออกมา
นั่นแหละครับ
โอ
คือเวลาเงิน้ขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เช็คว่าที่มาของคนเงินของคุณเนี่ยมันมาจากไหน
ใช่
โอ้
เขาแค่รับทราบว่าคุณนำเข้ามาล้านเหรียญ
อ่า
ไม่เช็คเลยฮะว่าล้านเหรียญได้มาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ยังไง
อ่า อ่า
แต่เวลาคุณเล่นเสร็จสมมติเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่คุณแลกชิปไปแล้วแล้วคุณแลก
อืม
ในปริมาณ1 ล้านเหรียญ เขาจะออกใบ
อืม
เออ
certificate ให้เลยนะบอกว่าเงินเนี้ยแลกเหรียญจากคาสิโนเขา
เออ
เปรียบเสมือนว่าเป็นเงินที่ถูกต้อง
อืม
เออ
ตามกฎหมาย
ถูกต้องเลยนะครับอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าถือว่าบ่อนเขาออกให้แล้ว
นะฮะ ถูกต้องฮะ
อ่า
ทีนี้
อืม
แล้วมันมีอีกหลายประเทศนะครับที่เขามีข้อกังวลถึงขนาดบอกว่าไอ้เรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นคนเริ่มละ แต่เข้าใจดีว่าอยู่ดีๆไปปิดเนี่ยคงจะกระทบ ก็ จะปิดในอนาคตเช่นที่มาเก๊า
เออ เออ
อ๋อ
ที่มาเก๊าเนี่ย ตัวแทนของรัฐบาลจีนนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกับผม แล้วยืนยันกับผมชัดเจน ว่า อนาคตของมาเก๊าเพราะเขาคืนมาแล้วนี่ใช่ไหมฮะเช่าไป
เป็นของจีนแล้ว
มันเช่าไปหลายเป็นร้อยปีใช่ไหมฮะ
อ่า 99 ปีอ่ะ
99 ปีแล้วก็วันนี้ได้รับคืนเขาบอกในอนาคตก็จะมี Entertainment Complex ที่ไม่มีคาสิโน
อ๋อ
นะครับ เพราะอะไร เขาบอกคาสิโนเนี่ย มันเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความเสื่อม
อืม
แม้กระทั่งของประชากรจีนเองก็ตามนะครับ ทางการใช้ชีวิตวัฒนธรรมการทำถูกต้องตามกฎหมายหรือปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นปัญหา แล้วก็ชัดเจนมากเขายืนยันกับผมเองนะฮะบอกว่าจะภายในไม่ถึง10 ปีมั้งฮะ จะไม่มีคาสิโนแต่จะมี entertainment
อืม
อืม
ที่อยากจะไปดูโชว์ไปเลย
เอาไปเลยอย่างเงี้ย
นะอยากไปดู theme park ไปเลย
อืม
นะครับ
อืม
ไปพักผ่อนหย่อนใจช้อปปิ้งไปเลย
อืม Duty Free ก็อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ก็ได้หมดนะครับเพราะจริงๆแล้วของประเทศไทยเนี่ย เราสามารถทำ Entertainment Complex โดยไม่ต้องมี
คาสิโนก็ได้
บ่อน ก็ได้
อืม
แล้วข้ออ้างมันฟังไม่ขึ้นข้ออ้างมันพิสูจน์แล้วมันฟังไม่ขึ้นว่าใต้ดินมันจะขึ้นมาไม่จริง
อืม
นะครับ
อืม
แล้ว Entertainment Complex ที่เป็นโชว์ ก็เป็นที่ นิยมชมชอบของ นักท่องเที่ยวนะ
อืม
อย่างผมบินไปลาสเวกัสเนี่ย
อืม
ผมไปดูโชว์นะเป็นหลัก
อือฮึ
เดินผ่านก็บอกสักลองเสี่ยงดวงสัก10 เหรียญ
อ่า
นะ10 เหรียญมัน ก็เสียทุกครั้งอะครับ
อืม
มันไม่เคยได้หรอกครับนะฮะงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าต้องระมัดระวังแล้วก็ประเทศจีนเองเขาก็ส่งสัญญาณกับถึงผมชัดเจนนะ
อ๋อ อืม
อืม
เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็มีนโยบายเพราะต้องกังวลกับประชากรชาวจีนที่ นิยมไปประเทศที่มีบ่อน
บ่อน
บ่อนอืม
อืม
แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นเขาจะส่งสัญญาณให้รู้ชัดเลยก็จะจับตาดูเป็นพิเศษคนเหล่านั้น
อืม
ก็
เขาพูดชัดเจนนะ
พัทยาเราก็ตอนนี้ก็มีแล้วนะฮะไอ้สาวประเภทสองโชว์ไง
ครับ
อืม
ดังไปทั่วโลกเลยเออ
ก็ มันดังมาหลายสิบปีแล้วนะพี่
เออดังมาหลายสิบปีแล้วทั่วโลกเลยนะเนี่ยใช่ทิฟฟานี่ใช่นึกชื่อออกแล้ว
ทิฟฟานี่ไงฮะ ทิฟฟานี่โชว์ที่พัทยา
เออ
คาบาเร่โชว์
งั้นจริงๆเนี่ยเราทำโชว์ให้เป็นมาตรฐานสากลนะ
อืม
แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันได้อยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่
อืม
อืม
เกี่ยวข้องกับ บ่อนการพนัน
การพนัน
นะฮะ
ซึ่งแม้ว่ามันจะมีลักลอบแอบเปิดอยู่แล้วก็ตาม
ก็ต้องกำจัดใช่ไหมฮะมันแอบเปิดมันแอบเนี่ยจริงๆพูดว่าแอบเนี่ยมันไม่จริงนะ เจ้าหน้าที่รัฐรู้หมดนะฮะ
อยู่ตรงไหนตรงไหน
แล้ว ถ้าไม่รู้เนี่ยไม่มีทางเลยครับแล้วที่มันอยู่ได้เพราะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง
ใช่
โอเคไหมครับไม่ต้องโทษคนตั้งโทษคนคุมดีกว่า
อืม
ใช่
เพราะอันนี้เป็นหน้าที่ฮะแล้วตำรวจคนไหนที่ดูแลพื้นที่แล้วบอกไม่รู้เลย ว่าบ่อนมันอยู่ตรงไหนนี่ผมคิดว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่หรอมั้ง
อืม เออนี่แหละนี่แหละมันก็เลยทำให้มีอีกมุมหนึ่งบอกว่าก็ในเมื่อมันมีอยู่แล้วแล้วเม็ดเงินตรงเนี้ยก็มหาศาลแต่กลายเป็นว่ามันเม็ดเงินมันไปตกอยู่กับตรงไหนกับใครบ้างก็ไม่รู้แทนที่จะคืนกลับมาสู่ประเทศเป็นเงินเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอะไรแบบนี้
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ หลักคิดดีมากเลย
<chuckles>
แต่ในทางปฏิบัติ พิสูจน์แล้วในทุกประเทศที่เปิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อืม
อืม
งั้นไอ้คำพูดเหล่านี้
ฟังแล้วดูดี
ฟังดูดีหมดอะครับ
อืม
แต่มันไม่จริงฮะ
อืม
อืม
ผม ไม่ต้องฟังผมนะ ไปดูผลการศึกษาของทุกประเทศแล้วกัน
อืม
อืมค่ะ
มีหมดครับแล้วตรงกันหมดนะฮะทุกประเทศผลการศึกษาตรงกันหมด
อือฮึ อืม
แล้วก็บางคนก็บอกอ้าวแล้วทำไมให้เพื่อนบ้านเขาได้ประโยชน์นะครับ
ใช่อะไรแบบนั้น
ใครในเพื่อนบ้านได้ประโยชน์ไปเช็คดูให้ดี
เออ
ไม่ใช่ประเทศเขาได้ประโยชน์นะครับ เป็นคนเพียงบางคน
อ๋อ ก็เฉพาะเจ้าของ
ที่ได้ไป ก็เจ้าของกับคนที่เกี่ยวข้องในการอนุญาตให้เจ้าของ
อืม
ไปอยู่
อื
นะครับ
ม
งั้นจริงๆแล้วผมคิดว่า ตั้งหลักให้ดีฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วต้องชัดเจนด้วยนะว่าเรากำลังส่งเสริมในสิ่งที่
อือฮึ
ขัดกับหลักศาสนาอย่างยิ่งทุกศาสนานะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ศาสนาใดสถานหนึ่งศาสนาหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้ว ที่เมื่อกี้พูดอยู่นิดหนึ่งบอกว่าสนับสนุนออนไลน์
พรรคประชาธิปัตย์
กลับไปดูฮะ
เออ
พรรคกลับไปดูให้ชัด
เออ
ผลกระทบที่มีของออนไลน์เนี่ย
อืม
กำลังหนักมากสำหรับเด็กรุ่นใหม่
อ
อืมื
ม
แล้วจะทำให้คนรุ่นเก่าที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่รู้จะทำยังไงเลย
อืม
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 แล้วเด็กคนนั้นไม่มีอนาคตเลย
อืม
อืม
งั้น ทำไมประเทศอื่นเขา จัดการได้ล่ะ
เออ
ทำไมประเทศไทยจัดการไม่ได้เคยตั้งคำถามตัวเองไหม
อืม น่าตั้งมากเลยทำไมเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมพี่
อืม
เพราะไม่ปราบจริง
นั่นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเครื่องมือในการปราบคืออะไร
อืม อืม
ทำไมประเทศจีนคุมเอาอยู่หมัดเลย
อ่าต้องออกกฎ
เพราะว่าเกตเวย์ของ ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยมี gateway เดียวที่เขาเป็นคนสร้างและเขาเป็นคนบริหาร
อ่า
ของประเทศไทยเรามี multi gateway เราเรียกอย่างนั้น
อืม
ก็คือสหรัฐทำมาเราใช้ ประเทศนู้นทำมาเราใช้ยุโรปทำมาเราใช้เอเชียทำมาเราใช้ แล้วกลายเป็นว่าเราคุมอะไรไม่ได้เลย
อืม
ต้องกลับไปทบทวนครับกสทช.ต้องกลับไปทบทวนเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะไม่เช่นนั้น เราจะ ดูแลสังคมโดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ไม่ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นทั้งคาสิโนเอยหรือว่าเว็บพนันออนไลน์เอยเนี่ยมันไม่ดีทั้งนั้นนะคะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะชวนท่านเกียรติพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นจริงๆนับตั้งแต่พอจะมีกรณีการวินิจฉัยของพรรคก้าวไกลแล้วเราก็ได้เห็นท่าทีจากมีทั้งทูตที่ไปทานข้าวกับคุณพิธานะคะ
ครับ ครับ
มีหน่วยงานองค์กรต่างๆที่เขาแสดงความเป็นกังวลและห่วงใยแต่หลังจากที่ยุบปั๊บเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์ตามมาแม้แต่กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญเองยังมีการระบุในเรื่องของมารยาททางการทูตอะไรทำนองนี้ท่านเกียรติมองเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครับ มันเป็นเรื่องที่มีการบริหารจัดการอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
สำหรับ
สำหรับเหตุที่เกิดขึ้นไปจนถึง วุฒิสมาชิกที่ในสหรัฐที่ร้องเรียน ที่มีจดหมายมาถึงประเทศไทย
อ๋อ
อืม
มีจดหมายที่ไปถึง สหประชาชาติ
อ่า
ให้ติดตามเรื่องนี้
อ๋อ
ใช่
ในประเทศไทย การประชุมของทูตทั้งหลาย
อืม
นะครับงั้นการประชุมของทูตทั้งหลายผมก็เคยร่วมประชุมกับเขาเชิญไปกินข้าว เมื่อไหร่จะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวอาจจะนำไปสู่การ กระทบกับภาคการเมืองเนี่ยเขาก็ต้องพยายามจะทำความเข้าใจ งั้นการเชิญไปพูดคุยเรื่องปกติครับ แต่การเอาข่าวของการคุยออกมาพูดไม่ปกติ
เออ
งั้นต้องไปดูว่าใครเป็นคนเอาข่าวมาเสนอฮะ
อืม
อืม
อือฮึ
เพราะในเว็บไซต์ของทุกสถานทูต ตรงกันหมดนะครับบอกว่าได้พบวันนี้พบใครบ้าง
อืม
คุยเรื่องอะไรแค่นั้น ไม่ได้บอกสาระเลยของการพูดคุยและไม่ได้บอกทิศทางว่าจะต้องคุยแล้วมันจะจบยังไงไม่ใช่เลยนะฮะ
อือฮึ
ของสถานทูตพูดแค่นั้นยกเว้น พอมีคำพิพากษาแล้วมี statement ออกมา statement ออกมาก็แสดงความกังวล กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ เนื้อหามันกลับมาอยู่ที่จุดเดิมเลยฮะ มันเป็นจุดเหมือน กับที่ส่งไปที่สหประชาชาติและที่วุฒิสมาชิกพูด เขาได้รับการเลือกตั้งมานะ14 ล้านเสียง ไปยุบกระทบความรู้สึกคนเลือกนะ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ได้พูดลงลึกเลยก็ ที่โดนยุบ
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะไปทำอะไรบ้าง
อืม
เพราะใครไปทำอะไร
อืม
แล้วผิดอะไรบ้าง
อืม
อืม
ผิดรัฐธรรมนูญก็ไม่พูดถึง
อืม
อืม
ผิดกฎหมายอีกหลายฉบับก็ไม่พูดถึง
ก็ไม่พูดถึงใช่
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมสังเกตนะฮะจากการที่อยู่ในแวดวงการต่างประเทศแล้วก็การเมืองมาเนี่ยอันนี้
อืม
ไม่ปกติหรอกครับ
อ๋
อืม
คืออยู่ดีๆมีสัญญาณแค่นั้น
อ
อืม
ท้วงติงแค่เรื่องเดียวบอกว่าเขาได้รับการเลือกตั้งมา
อืม
ผมก็เลยถามสหรัฐไปสหรัฐก็เหมือนกันนะ มีกี่ครั้งที่ประเทศสหรัฐเนี่ยได้ประธานาธิบดี
อืม
โดยเป็นคนที่ไม่ได้รับคะแนนเสียงสูงที่สุด
เออทำไง
อืม
มีหลายครั้งนะ
<laughs> แพ้ฮิลลารีเลย
5 คนนะ
ฮะ
5 president ในอดีตที่เป็นเช่นนั้น
ฮะ อืม
แต่ถ้าเราดูจากเวเดนแพเทลที่เขาเป็นรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าเขาก็จะรู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่สามารถพูดถึงบทสนทนาทางการทูตในทางส่วนตัวที่มากไปกว่านั้นได้
ครับ
แต่เราเข้าหารัฐบาลไทยในเรื่องนี้และเราจะยังคงทำเช่นนี้ต่อไป ดูเหมือนเขาก็จะมีการรู้เรื่องเกี่ยวกับการเสนอแก้ไขมาตรา112ด้วยเหมือนกัน
ทุกคนรู้หมดฮะ
อ่า
แล้วมีหลายยุคหลายสมัยที่เขา บางคนก็ออกมาพูดเลย
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ออกมาสวนเลย ผมก็บอกเอ๊ะถ้าคุณกังวล112กลับไปดูประเทศคุณหน่อยได้ไหม
อ่า
เพราะประเทศคุณก็มีกฎหมายพิเศษ
เออใช่
ดูแลผู้นำประเทศประมุขของประเทศไม่ว่า
ใช่ ก็ล่าสุดเนี่ยโจไบเดนที่หมิ่นประมาทก็โหยโดนไปตั้งหลายปีนะคะ
33 เดือนติดคุก
อ๋อ <chuckles>
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเขามีหมด ผู้นำที่เป็นประมุขของประเทศไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือระบบกษัตริย์อย่างเช่นของเราเนี่ยก็มีกฎหมายเฉพาะในการกำกับดูแลทีนี้ต้องกลับไปดูนะฮะในสิ่งที่ พรรคเสนอเนี่ย ทางพรรคก้าวไกลเสนอเนี่ย ต้องไปดูในสาระนะฮะ ถ้าไปดูทุกประเทศเฉลี่ย ความผิดในการไปหมิ่นสถาบันหรือประมุขประเทศเนี่ยเป็นความผิดอาญาในโทษจำคุกกี่ปี ก็มีตั้งแต่3 ปี 5 ปีของเรามันตั้งแต่3
ขึ้นไป
ปีไปจนถึง15 ปีแล้วแต่กรณีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่เขาเสนอคือเหลือไม่ถึง1ปี หรือ1ปีเต็มที่
ศาลท่านถึงได้บอกว่าเป็นการลดทอนสถาบัน
ก็ตีความได้นะครับ มันไม่ใช่แค่สาระตรงนั้น อันนี้แก้นะแต่อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยที่เวลาไปหาเสียง บอกยกเลิก
เออก็ไม่เหมือนกัน
ก็อีกเรื่องเลยนะหนังคนละม้วนเลยนะพอบอกยกเลิกนี่คนละเรื่องละ
อืม
นี่ปัญหาเรื่องใหญ่ที่สุดที่ผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจนะฮะกระทรวงเองก็ต้องไปทำความเข้าใจกับต่างประเทศ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การแก้กฎหมายฮะ ปัญหากระบวนการแก้กฎหมายถ้าถูกต้องก็คือผ่านสภาถ้าผ่านสภาทุกอย่างทำได้หมดนะครับ แต่ประเด็นคือคุณเอาเรื่องสถาบันมาหาเสียงฮะ
อืมเออคนละประเด็นเลยนะแก้กับหาเสียงคนละประเด็นกัน
อ๋อ แล้วก็ตรงกับที่ศาลท่านพูดเอาไว้ในการวินิจฉัย
ศาลพูดชัดเจนนะฮะว่าคุณดึงมาเพื่อสร้างความนิยมชมชอบเนี่ย
ทางการเมือง
ทางการเมืองเนี่ยนั่นคือปัญหาครับ
แล้วทำให้สถาบันเป็นคู่ขัดแย้ง
ผมก็เลยไปดู มีประเทศใดบ้างเนี่ยเวลาเขาหาเสียงเขาเอาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปเป็นประเด็นหาเสียง
มีไหมคะ
มีที่ประเทศฝรั่งเศสครั้งหนึ่ง นะครับที่เอาไปหาเสียงเนี่ย เพราะอันนั้นเป็นยุคที่ บทบาทของ president และบทบาทของนายกเนี่ย มันก้ำกึ่งมากเลย
อืม
แล้วมันมีปัญหาสร้างปัญหาใน
อ๋อ
การที่เขาไปเยือนประเทศอื่นในแง่โปรโตคอลเนี่ย
อืม
ความสอดคล้องกับตำแหน่งเดียวกันของประเทศอื่นเนี่ยมันขัดกัน
ค่ะ
ครั้งเดียวฮะ ที่เหลือเนี่ยไม่มีนะฮะ บอกวันนี้จะแก้กฎหมายเป็นแคมเปญนะเลือกฉันเถอะฉันจะไปแก้กฎหมาย <laughs> ที่เกี่ยวข้องกับประมุขประเทศไม่มีฮะ
อืม
อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นความผิดเพราะตั้งใจจะแก้กฎหมาย ให้ดีขึ้น ผมก็พูดตรงๆหลายครั้งในหลายเวทีผมบอกว่าถ้าเป็นการที่จะปรับปรุงหรือใช้คำว่าปฏิรูปก็ได้
ค่ะ
ให้สถาบันมีความหมายกับประชาชนมากขึ้น เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือมากขึ้นยินดีครับ
อืม
แต่ถ้าคุณจะเอามาเพื่อหาเสียง
อือฮึ
นี่คือการแบ่งแยกประชาชน โดยใช้สถาบันทำไม่ได้ครับ
ก็ต้องฝากเตือน
ตรงนี้ต้องเอาไว้ชัด
อ่า
และกระทรวงการต่างประเทศต้องไปทำหน้าที่ อธิบายให้คนเขาเข้าใจฮะ
อืม
ว่าที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
ครับ
อืมค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศชื่ออะไรฮะ ผมยังไม่รู้จักเลย
มาริศเสงี่ยม
มาริศ
เออเนี่ยเว้ย
พงศ์ค่ะ
ครับ
มันเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
ก็เป็นอดีตเลขาของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
เออเนี่ย
สมัยคุณทักษิณเป็นไงฮะใช่ไหมฮะ
เออใช่ เนี่ยผมก็รู้ว่าเป็นแต่ยังไม่เคยเห็นบทบาทเลย
คือถ้าเทียบกับคนเก่าคุณอะไรนะ
วันนี้
ดอนปรมัตถ์วินัย
ไม่ใช่ค่ะคนก่อนที่จะมาเป็นคุณมาริศ
ปานปรี
อ๋อปานปรีฮะ
เราก็ยังเห็นข่าวเยอะกว่าคุณมาริศ
เดี๋ยวทำงานเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่ไม่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่รู้เลยซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เหตุการณ์อย่างนี้รัฐมนตรีต่างประเทศไปไหนอ่ะ
อืม
ผมอยากเห็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแล้วกัน เชิญทูตทุกคนมาอธิบายฮะ
อืม
แล้วจริงๆการยุบพรรคนะครับ ผมมี list ต้องไม่รู้กี่สิบประเทศในโลกนี้ที่ยุบ
อืม
ทั้งประเทศในยุโรป
อืม
มียุบฮะ สาธารณรัฐเกาหลีก็ยุบนะฮะ
อืม
พรรคการเมืองหนึ่งที่สุดโต่งฝ่ายซ้ายสุดโต่งเลยเนี่ย ศาลให้ยุบเลยครับ
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกว่าโอ้ประเทศไทยเป็น ทำเป็นกรณีตัวอย่างที่ผิดกับวัฒนธรรมของโลกไม่จริงฮะ
อืมค่ะ
เต็มไปหมดเลยครับ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเกียรติสิทธิอมรมากๆนะคะขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนดิฉันกุลธิดาชุนกุลพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ